อัปเดตข่าวสารจ้า ในที่สุดค่ะก็มีภาพของสี่สาว blackpink ค่ะ ได้รับถ้วยรางวัลจากรายการInkigayo ออกมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นวันที่พวกเธอค่ะ ถ่ายทำ Dance Practice Shutdown นะคะ เสร็จนั่นเอง ก็ดูจากชุดที่พวกเธอใส่นะคะ ก็ได้รับถ้วยรางวัลค่ะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ค่ะก็มาจาก YG Select นะคะแหม blackpink เนี่ยวงนางแบบมากๆนะคะ ยอมใจกับท่าโพสของเต้าลิศมากๆเลยค่ะ เอวเธอเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะ หน้าท้องก็กล้ามเนื้อแน่นมากค่ะ แล้วก็มีภาพลับๆนะแบบ unseen ค่ะ จากคุณ Stella Maxwell นะคะ ที่เป็นนางแบบสาวชาวไอริชวัย 32 ปีค่ะ เธอเป็นหนึ่งในนางฟ้า Victoria's Secret ด้วยนะคะ เห็นมีมาโพสต์ค่ะว่าเล่นน้ำกับโรเซ่อยู่นะอ้าวโรเซ่นี่แอบไป แวบไปปาร์ตี้นะกับเพื่อนๆตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ เพิ่งจะเห็นภาพนี้แหละค่ะ ที่เจ้าตัวเพิ่งเอามาโพสต์ น่าจะถ่ายร่วมกันกับนางแบบระดับดังๆเนี่ยหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะท่าทางชุดที่ใส่เนี่ยก็จะเซ็กซี่ไม่เบาด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านเจนนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ เห็นมีภาพเบื้องหลังค่ะ ตอนที่ถ่ายโฆษณาแทมโบรีนนะคะ น้ำหอมตัวใหม่ของเธอค่ะ เหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้ใช้ stand-in ด้วยนะคะ ก็ดูจากบรรยากาศน่าจะเป็นการซ้อมบินด้วยตัวเองนะ ถ้าใช่ก็คือยายเกียวนี่ใจกล้ามากๆเลยนะคะ โอ้โหไม่คิดเลยค่ะว่าเธอนั้นจะเล่นเองเนาะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวของ Paris Fashion Week นะคะ ที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ว่า blackpink ค่ะจะไปร่วมงานด้วยนะคะ โดยตอนนี้ค่ะก็มีตารางงานค่ะของทาง Dior เนี่ยออกมาแล้วด้วยเหมือนกัน ของ Dior ค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ 27 นะคะ กันยายนที่จะถึงนี้ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจับตาดูกันให้ดีๆค่ะ คิดว่าสาวๆblackpink น่าจะกำลังเตรียมตัวที่จะบินไปปารีสกันอีกแล้วนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารนะมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า